สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้จะมาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ imou นะครับที่รีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับผมก็จะปิดจะติดนะ จะเดินสายไฟขึ้นไปนะครับพอดีมันมี ปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเดินขึ้นไปนู่นนะครับ เดินขึ้นไปนะแล้วก็ติดบริเวณนี้ครับ นะก็เพื่อให้มุมกล้องนะครับ นะได้ เก็บภาพด้านหน้าบ้านนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปติดตั้งกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเดินสายไฟก่อนนะครับ เดินสายไฟก่อน เดี๋ยวเดินสายไฟเสร็จจะค่อยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าท่านผมทำงานคนเดียวเนาะก็ เดินให้เสร็จแล้วก็ ดูวิธีการติดตั้ง หลังจากเดินสายไฟเสร็จก็แล้วกันนะครับก่อนในวันนี้นะครับเนี่ยก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟผมจะใช้สายไฟแข็งเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ท่อ ท่อสายไฟนะ พี วี ซี นะครับ สามทับแปด นะครับพอดีผมมันอันนี้ มีอยู่แล้วนะก็ ก็เลยใช้อันใหญ่เลยนะครับนะครับถ้าต่อต่างๆนะครับแล้วก็สาย อ่อนตรงนี้นะเอาไว้ภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้นะไม่มั่นใจนะครับก็ เอาไว้ เชื่อมต่อตรงบริเวณที่เราเข้าโค้งนะครับ นะแล้วก็มีพุกมีตะปูเกียร์ไฟต่างๆนะครับแล้วก็นี่ บล็อกนะกล่อง เอ บี เอส นะกล่องพลาสติก นะเอาไว้ ต่อ เอาเก็บ อะแดปเตอร์ด้านในนะครับของกล้องวงจรปิดนะตัวนี้นะครับ อื่นก็เป็น เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับสว่านอะไรต่างๆโอเคเราไปเริ่มกันเลยท่านผู้ชมนะก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เดิน จากปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กน้ำนะครับผมก็เจาะข้างใต้นะครับแล้วก็ลอดสายไฟไปนะครับไป ไปเสียบกับปลั๊กตัวนี้นะครับ ไปต่อกันข้างในนะครับแล้วก็ใช้ท่ออ่อนนะครับเดิน แล้วก็รวมกับท่อ พี วี ซี นะครับไอ้ตัวนี้ก็ ไม่มีนะครับไม่มีตัวสีเดียวกันนะครับใช้ตัวนี้ได้ไม่เป็นไร ครับก็ใช้ แคมก้ามปูนะครับ ยึดนะพอให้แน่นหนานะครับก็ สูงจากพื้นไปประมาณสามเมตรนะครับ ก็ อยู่ด้านบนนะครับจากนั้นก็ใส่กล่อง แล้วก็เรียบร้อยครับสำหรับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดปิด imou นะครับเดี๋ยวเปิดภาพ ดูกันนะครับภาพกลางวันกลางคืนเดี๋ยวผมเปิดภาพ เทียบไว้ให้นะครับ ภาพภาพกลางวันและกลางคืน จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ กดติดตามไปด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ